สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พวกเราเป็นกลุ่มบะเดตุปะนะในชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยรังสิตก็ขอฝาก
ครับผม ซึ่งเป็นกลุ่มทำหนังเป็นกลุ่มทำหนังใช่ไหมพวกเราเป็นกลุ่มทำหนังใช่
เป็นกลุ่มทำหนัง กลุ่มทำหนังหนังสั้น
สั้นใช่ครับ
นะก็เป็นกลุ่มใหม่
ครับ
น้องใหม่เลยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย
กลุ่ม ครับ
นะก็ขอฝาก
ผลงานใหม่
ผลงานใหม่ของเราในหัวข้อ
ครับผม
อามี
Pray Around the World นะ
The World
ไฟโรนะครับ
ซึ่งเป็นเกี่ยวกับ
ในชื่อไทย ในชื่อไทยอามีน
อามีนใช่ครับ
ใช่ครับเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็หนังเกี่ยวกับสะท้อนปัญหาสังคมที่ไม่มีความเป็นธรรม แล้วก็ช่วยกัน
ครับผม
ขอพรให้ประสบความ
พระเจ้า
สันติสุข
สันติ
สันติสุขของเรา
ฮะก็
ครับฝาก
ขอฝากไว้ด้วยนะไปดูใน channel บเดดูปะในทาง YouTube กดไลค์แล้วก็แชร์กันเยอะๆ คอมเมนต์กันด้วย แล้วก็แชร์ให้เพื่อนดูใน Facebook กันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ